สวัสดีค่ะแม่เหมียวฟอร์ดแต่งสวยโชว์รูมเกษตรนวมินยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทยค่ะวันนี้นะคะแม่เหมียวจะพามาชมรถเอ e r อร์เรสต์สตบวกแพ็กเกจหล่อๆคันนี้เลยค่ะคันนี้นะคะแต่งทรงสุลตาน,นะคะแรปสีเทาแลมโบเดี๋ยวเหมียวจะพาชมรอบคันก่อนนะคะเรียบหรูดูดีสุดๆเลยพรีเมียมมากๆสําหรับคันนี้แต่งแล้วดูดีมากๆนะคะเป็นการจัดทรงสุลต่านที่ถูกต้องค่ะแรปสีเทาลลมโบรอบคันนะคะสียอดฮิตของเราตอนนี้สวยมากๆค่ะ เรียบหรูดูดีไม่เบานะคะแล้วก็ลูกค้าชอบสุดๆเลยกับสไตล์การแต่งแบบคันนี้นะคะคันนี้เป็นรุ่นสปอร์ตค่ะขับเครื่องสองล้อนะคะเดี๋ยวแม่เหมียวอ่ะจะพาไปไปเจาะทีละจุดนะคะว่าคันนี้เนี่ยมีการแต่งหล่อเสริมหล่ออะไรกันบ้างนะคะบอกก่อนเลยว่าตัวนี้เนี่ยราคาจะอยู่ที่1,580,000บาทนะคะเป็นตัวเอเวอเรสต์สปอร์ตบวกแพ็กเกจมาจากโรงงานนะคะ ราคานี้ยังไม่รวมชุดแต่งนะคะพี่ๆคะ่ะแต่งรออะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปเจาะทีละจุดเลยเริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยนะคะตัวนี้ค่ะเป็นกระจังหน้า FORD นะคะลูกสื่อนูนขึ้นมาจากหน้าตัวรถเป็น3มิติทําเป็นสีดําเงาค่ะแล้วก็รับกับตัวอะคริลิกที่มาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะกับคําว่าเอเวอร์ตัวกระจังหน้านะคะมาพร้อมกับไฟมินิบาร์ด้านบน3ดวงทําเป็นสีขาวซึ่งเป็นเฉดสีเดียวกับตัว ไฟตัวสีด้านหน้านะคะตัวนี้เป็นไฟซีแคมค่ะที่เป็นเอกลักษณ์ในรุ่นของเน็กเจนนะคะมีการแรปสีชาเข้าไปแรปสติ๊กเกอร์ชาเข้าไปเพื่อให้รถเนี่ยดูแบบว่าดูดนันดูเข้มขึมมากยิ่งขึ้นนะคะมันอารมณ์แบบว่าสปอร์ตเพิ่มเข้ามาและคันนี้ค่ะใส่เป็นชุดแต่งวิกเตอร์หล่อๆด้านล่างนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็น Victor Version 1นะคะก็คือติดตั้งตัวขอบสเกิร์ตด้านหน้าเข้าไปนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าตัวนี้นะคะก็คือจะเว้นไว้ในส่วนของชุดแต่งเซนเซอร์อะไรอย่างเงี้ยใช้งานได้ปกติเลยนะคะตัวรถเนี่ยแลบเป็นสีเทาลัมโบเนาะตัวชุดเกิร์ตเราก็ทำเป็นสีเทา a m ลัมโบเช่นเดียวกันนะคะคงคอนเซปต์นะคะหล่อเข้มดูดีนั่นเองด้านหน้าว่าหล่อแล้วนะคะเดี๋ยวแม่เหมียวพาชมด้านข้างค่ะพี่ๆคะ่ะ เริ่มจากซุมล้อก่อนเลยตัวนี้นะคะเป็นซุมล้อแบบหยักนะคะที่มาในชุดของวิกเตอร์นั่นเองและคันนี้ค่ะล้อแมกนะคะเป็นแมกขอบ20นะคะแมกเวกอย่างนี้เลยนะคะเป็นแมกฟู r ์ฟอร์มิงค่ะแน่นอนว่าน้ำหนักเบาแข็งแรงทนทานแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะคะใส่เป็นยางโตโย AT นะคะซีรีส์ยาง 27555R20 นะคะ ดอกยาง a อแบบนี้วิ่งได้ทุกสภาพถนนนะคะเป็นยางออทเทลนแล้วกเ็เสียงเงียบนุ่มเบาด้วยนะคะทีนี้คันนี้จัดเซตนะคะโหลดลง2นิ้วใช้เป็นงานของ Pro Fender 2.0 2.5 OEM นะคะและทีนี้เมื่อเราจัดเซตโหลดแล้วนะคะไม่พอคันนี้มีการติดตั้งพน n เมล่าเบรกไฟฟ้าด้วยนะคะตัวนี้นะ เป็นขนาดด้านหน้าเนี่ยจะอยู่ที่6พอตด้านหลังสี่พอตจานหน้าค่ะจะเป็นเอ่อ410มิลนะคะตัวคาลิปเปอร์เนี่ยเราทำเป็นสีแดงนะคะตัวนี้สามารถเลือกเฉดสีได้เลยนะคะเอาเป็นสีที่ตัวเองชื่นชอบได้เลยตัวหักนะคะเป็นสีดําแล้วก็ขนาดจานเป็นจานแบบเสาะรองด้วยนะคะตัวนี้ก็คือจะช่วยระบายความร้อนแน่นอนว่าเบรกตัวนี้นะคะทําให้เราเนี่ยเบรกได้ดีมากยิ่งขึ้นแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างสําหรับเซ็ตล้อนะคะดูด้านข้างนะคะเรียบหรูดูดีมากๆเลยเบ้าลองมือเปิดฟิลม์มคิ้วกันสัตว์ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวแม่เหมียวพาชมด้านภายในรถค่ะพี่บี ภายในรถนะคะรุ่นสป,ปอร์ตเนี่ยจะเน้นความเป็นสีดําทั้งหมดเลยนะคะก็จะดูเป็นอารมณ์สปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นพุสตาร์ทพวงมาลัยไฟฟ้านะคะหน้าจอค่ะแล้วก็จอกลางขนาด10.1นิ้วนะคะเกียร์ออโต้6สปีดค่ะให้พละกกาลังแรงม้ามาอยู่ที่170แรงม้า405แรงบิดแล้วตัวนี้นะคะปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยในส่วนของเบาะนะนี่เลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายรถกันบ้างนะคะ ตัวนี้ค่ะติดตั้งตัวสปอยเลอร์เรียบร้อยแล้วนะคะติดตั้งข้อไฟเรียบร้อยแล้วนะคะและในส่วนของตัวชุดเกิร์ตนะคะเป็นงานของวิกเตอร์เช่นเดียวก,กันกับด้านหน้าเนาะตัวนี้เราเลือกปลายท่อเป็นแบบอินฟินิตี้เลข8นะคะพี่ๆสามารถทําเฉดสีได้ด้วยนะหรือว่าจะเอาเป็นสีเงินแบบนี้ก็ตัดกันกับตัวรถไม่เบาเลยทีเดียวนะคะ <S <S เป็นวิกเตอร์รอบคันที่ดูดีมากๆนะ <S <S อ่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับไอเดียการแต่งรถแบบคันนี้นะคะพี่ๆค่ะ แต่งแบบนี้เขาเรียกว่าแต่งทรงสุลต่านนะคะก็แน่นอนเรียบร้ดูดีแล้วก็หล่อไม่เบาเลยนะคะใครอยากแต่งรถสไตล์แบบนี้สามารถติดต่อหาแม่เหมียวน,นะคะทางอินบ็อกซ์ได้หรือว่าโทรมาที่เบอร์0 6 1 4 6 9 5 4 6 1นค่ะ0 6 1 4 6 9 5 4 6 1นะคะเบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้ด้วยค่ะฝากไว้ได้วยนะคะพี่ๆค่ะซื้อรถที่ไหนก็ซื้อได้ซื้อกบแม่เหมียวมีบริการเซ็นไฟแนนให้ถึงที่ส่งมอเตอร์ให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิป Everybody have a ride. <music>